ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังรับดูรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กับมือถือตัว Infinix Smart 8 นะครับตัวโมเดลก็คือ X6525 นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะ ในส่วนของตัวฝาหลังแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่กันนะครับ ครับก็จุดไหนที่มันมีความเสี่ยงนะครับอย่างเช่นพวกกล้องต่างๆพวกนี้นะครับก็พยายามนะครับอย่าให้ลมร้อนมันไปโดนเยอะจนเกินไปนะครับ ครับก็สำหรับในส่วนของตัวมือถือ Infinix Smart 8 นะครับผมเคยได้ทำคลิปในการแกะแล้วก็ทำการเปลี่ยนจอไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการแกะอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นคนละเครื่องกันนะครับก็จะมาดูนะครับความยากง่ายของการแกะอีกรอบหนึ่งนะครับว่าการแกะฝาหลังนะครับแกะแบตเตอรี่ต่างๆนะครับมันจะมีความยากง่ายในลักษณะแบบไหนนั่นเองนะครับ ครับก็ในการแกะฝาหลังของตัว Infinix นะครับถ้าท่านไหนที่เคยดูคลิปที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นในเรื่องของความยากนะครับในเรื่องของกาวต่างๆนะครับที่เขาลงไว้บริเวณรอบๆฝาหลังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการแกะฝาหลัง Infinix นะครับก็จำเป็นนะครับจะต้องมีในเรื่องของตัวลมร้อนนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวน้ำมันลอนสันหรือว่าน้ำยาละลายกาวต่างๆนะครับที่เราจะช่วย ในการแกะให้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ครับก็หลังจากที่เราได้เป่าลมร้อนให้กาวคลายตัวนะครับเราก็จะค่อยๆลูดตัดกาวมาในลักษณะแบบนี้นะครับแพรจะอยู่ช่วงนี้นะครับเวลาเราลูดตัดมาก็ให้ระมัดระวังในส่วนของตัวสายแพรที่อยู่ด้านล่างของตัวฝาหลังด้วยนะครับ ครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในส่วนของตัวฝาหลัง Infinix Smart 8 ตัวนี้นะครับการลงกาวมาจากโรงงานด้านล่างตัวฝาหลังตัวนี้นะครับมีการลงกาวไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการแกะฝาหลังนะครับก็จะแกะยากกว่ารุ่นปกติทั่วไปนิดนึงนะครับ ครับก็เมื่อเราได้รูดตัดกาวนะครับไปยังบริเวณรอบๆแล้วเราก็ค่อยๆงัดนะครับแล้วก็ค่อยๆเปิดในส่วนของตัวฝาหลังขึ้นมานะครับฝาหลังตัวนี้จะมีลักษณะเป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะค่อยๆดึงนะครับค่อยๆขยับนะครับแล้วก็เปิดในส่วนของตัวฝาหลังออกมาครับ ครับก็จะเห็นว่านะครับผมก็จะใช้น้ำมันลอนสันนะครับหยอดอยู่เป็นระยะระยะนะครับในช่วงไหนที่มันแกะยากนั่นเองนะครับ ครับเมื่อเราได้ทำการง้างเปิดในส่วนของตัวฝาหลังออกมานะครับทุกท่านก็จะเห็นในส่วนของตัวกาวนะครับที่เขาแปะมาจากโรงงานนะครับก็จะเห็นว่ามีลักษณะของการแปะกาวมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของตัวฝาหลังรุ่นนี้ก็ทำให้เราแกะค่อนข้างที่จะยากนั่นเองนะครับ ก็เมื่อเราได้นำในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกสุดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ในลำดับต่อไปนะครับเราก็มาทำการไขนะครับน็อตที่ยึดอยู่ในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำการแกะในส่วนของตัวฝาหลังชั้นในกันอีกรอบหนึ่งครับ ครับก็ในการประกอบน็อตมาจากโรงงานของตัว Infinix Smart 8 ตัวนี้นะครับก็จะมีแยกสีน็อตไว้ชัดเจนนะครับสีน็อตด้านล่างก็จะเป็นตัวสีดำนะครับก็เวลาเราประกอบกลับยังไงก็อย่าลืมนะครับใส่น็อตกลับให้เหมือนเดิมด้วยนะครับ เมื่อเราได้นำน็อตออกหมดทุกตัวนะครับ เราก็จะมาค่อยๆแซะเปิดตรงช่วงบริเวณถาดซิมช่วงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเวลาเราสอดงัดนะครับ พยายามงัดให้มันเลยตรงช่วงถาดซิมออกมานะครับ เพราะว่าเราไปงัดตรงช่วงถาดซิมเลยนะครับ ก็อาจจะทำให้ช่องถาดซิมแตกหักเสียหายได้นั่นเองนะครับ ครับก็อย่างที่ท่านได้เห็นในตอนแรกนะครับ เรื่องของการลงกาวต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะลงกาวมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็สังเกตให้ดีนะครับ บางทีกาวมันไปปิดบังในส่วนของตัวหัวน็อตต่างๆอยู่นะครับ ก็อาจจะทำให้เราแกะฝาหลังยากนั่นเองนะครับ ถ้ามีลักษณะการแกะยากนะครับ ก็อย่าลืมนะครับให้สังเกตให้ดีๆนะครับ มันอาจจะมีน็อตที่หลงเหลืออยู่นั่นเองนะครับ ครับก็สำหรับเครื่องไหนที่ยังไม่เคยผ่านการแกะมาก่อนนะครับ มันก็จะมีสติกเกอร์ตัวหนึ่งนะครับ แปะทับในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วอยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ให้แกะในส่วนของตัวสติกเกอร์แผ่นสีดำตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ค่อยทำการง้างเปิดในส่วนของตัวฝาหลังออกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาหลังตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ มันมีในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วอยู่นะครับ ท่านอย่าเพิ่งรีบกระชากนะครับ อย่าเพิ่งรีบดึงในส่วนของตัวฝาหลังออกมานะครับ เพราะว่าเราจะต้องค่อยๆง้างเปิดนะครับ แล้วก็ค่อยปลดสายแพรแล้วก็นำในส่วนของตัวฝาหลังออกมานั่นเองนะครับ ครับก็หลังจากที่เราได้นำในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกสุด แล้วก็ฝาหลังชั้นในออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาทำการปลดในส่วนของตัวแพรแบตเตอรี่ออกครับ ก็ด้านล่างตัวนี้นะครับ มันจะเป็นที่ให้เราดึงสำหรับกาวที่ยึดแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่ามันมีลักษณะของความเปราะค่อนข้างที่จะขาดง่ายนะครับ จากคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมดึงมันก็ขาดนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำการดึงให้ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับก็จากคลิปนะครับก็จะเห็นว่ามันขาดค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ จากคลิปที่ผ่านมานะครับก็ทำการดึงนะครับ แล้วก็ขาดแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการแกะฝาหลังนะครับของตัว Infinix Smart 8 ตัวนี้นะครับ เราจะต้องใช้ในเรื่องของตัวน้ำมันลอนสัน หรือว่าน้ำยาละลายกาวช่วยนะครับ แล้วก็ต้องใช้ในส่วนของตัวพลาสติกนะครับ ช่วยแกะแล้วก็งัดในส่วนของตัวแบตเตอรี่ขึ้นมานั่นเองนะครับ ครับก็ถือเป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่มีลักษณะของการแกะแบตเตอรี่ค่อนข้างยากนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยผ่านการแกะซ่อมมาก่อนนะครับแล้วก็ต้องการแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว Infinix Smart 8 ด้วยตัวเองนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าใต้ชั้นล่างสุดของตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมันก็จะมีแพที่สำคัญอยู่นะครับก็คือเป็นในส่วนของตัวแพหน้าจอนั่นเองนะครับ ตัวแพหน้าจอนะครับจะวางอยู่ใต้ชั้นล่างแบตเตอรี่ช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราสอดพลาสติกต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำการงัดในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกมานะครับก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับเดี๋ยวเวลาเราสอดแกะนะครับมันจะไปตัดโดนสายแพหน้าจอแล้วก็ทำให้ในส่วนของตัวหน้าจอเสียหายหรือว่าหน้าจอไม่แสดงผลนั่นเองนะครับ ครับจากคลิปนะครับผมก็จะใช้ในส่วนของตัวพลาสติกนะครับในการสอดแล้วก็ตัดกาวไปยังบริเวณด้านล่างนะครับแล้วก็ค่อยๆงัดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะนำในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกมาได้นะครับเมื่อเรามองแบตเตอรี่ด้านล่างตัวนี้นะครับทุกท่านก็จะเห็นนะครับในส่วนของการลงกาวต่างๆนะครับการลงกาวไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ทำให้เราแกะในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกมายากนั่นเองนะครับ ครับก็เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถนำในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกมาได้แล้วนะครับก็สำหรับท่านไหนที่ต้องการแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยตัวเองนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับระวังสายแพเส้นนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไป ใช้พลาสติกสอดงัดต่างๆนะครับตัดโดนสายแพก็จะทำให้หน้าจอเสียหายนั่นเองนะครับ ครับก็สำหรับเครื่องของลูกค้าเคสนี้นะครับได้ทำเครื่องตกหล่นมานะครับแล้วก็ทำให้หน้าจอเสียหายนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการแกะเปลี่ยนหน้าจอเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับก็สำหรับคลิปแนวทางการแกะเปลี่ยนหน้าจอผมเคยได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับถ้ายังไงผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางของการแกะเครื่องแกะแบตไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ